ช่วงนี้ขออนุญาตยั้งเป๋นเสือเป๋นสิงห์สัก 2-3 วันครับเนาะ กิ๋นผักกิ๋นไม้เป๋นแมงบ้งหื้อกำเต๊อะ ฮู้สึกว่า 2-3 วันตี้ผ่านมานี่ร่างก๋ายฮับโปรตีนหลายขนาดนักครับ ตึงมีไฟเบอร์กำแล้ว มา แล้วก็วันนี้เฮาจะมาสวมบทเป๋นแมงบ้งหื้อกำเนาะ ผมจะปามาแป๋งนี่ตำบะเขือยาว บะเขือม่วง ก่อนอื่นเลยนะ เฮาก็เอาส้อมเอาไม้เอาหยังก็ได้แตงบะเขือเฮาหื้อกำก่อน ถ้าเฮาบ่แตงบ่หยังนี่นะ เฮาไปปิ้งไปจี่ไปหยังตังในมันจะบ่ใค่สุกครับเนาะ อันว่าเรื่องก๋านปิ้งก๋านจี่บะเขือนะ แล้วแต่ความสะดวกได้เลย คนใดจะเยียะจะใดก็ได้ ได้หมด มา แล้วก็ระหว่างตี้เฮารอบะเขือตี้เฮาปิ้งตี้เฮาจี่นั่นนะ นี่เฮาก็มาคั่วพริกคั่วนี่ มันก็จะมีพริกแด้ หอมเตียม หอมแดง สามอย่างตี้อี้นะ คั่วหื้อมันไหม้ๆ เหียก็ปอครับเนาะ ไป กำนั้นกันว่าเฮาเตรียมเคี่ยงเตรียมครัวหยังเสร็จหมดเรียบร้อย มันก็กำนี้เฮามาตำพริกตำเคี่ยงมันหื้อกำก่อน เฮาก็จะเอาพริกตี้เฮาคั่วละไว้ตะกี้นะ ลงมาตำครับเนาะ ใส่เกลือสักเกิ่งจ๊อนครับเนาะ แล้วก็อันพริกตี้ผมตัดใส่อยู่นี่นะ เป๋นพริกหนุ่มครับเนาะ ผมเอาไปอบกับบะเขือเรียบร้อย แล้วก็อันบะเขือนี่นะ ก่อนตี้จะมาตัดมาใส่จะนี่ก็ไปปอกเปียกปอกหยังตี้มันไหม้ออกหื้อก่อนครับเนาะ กำนั้นก็เอามานูดนี่นูดนี่ตำสูนกั๋นหื้อมันเข้ากั๋นดีๆ เหียก็หมอกเอี้ยแล้วก็ปรุงรสครับเนาะ ก๋านปรุงรสนี่แต๊ก็บ่มีหยังหลายครับเนาะ ก็จะใส่ชูรสกับน้ำฮ้าสองอย่างตี้เนี้ย แล้วก็หมู่ผักหมู่ไม้จะใส่นั่นแต๊ก็จะมีผักป้อมกับหอมด่วนสองอย่างเหมือนกั๋น หลังจากตี้ใส่ผักใส่ไม้หยังเสร็จเรียบร้อยนะ ก็บ่ถ้าตำแล้วครับเนาะ ใจ๊จ๊อนใจ๊ป้ากวนโซะสูนกั๋นหื้อมันเข้ากั๋นดีๆ เหียก็เต้าอั้นนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหั้น ผ่อกา ง่ายบ่ง่ายตึกนั่น <laughs> อย่างง่ายอย่างเหมาะบอกเลยถ้วยนี้ กำนั้นก็บ่ถ้าลีลาลีจ้อยหยังหลายครับ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ มานี่เยียะแปะๆ แบนๆ จู้นเข้ามากุ้ยเข้ามาจะนี่นี่ ปัด มาตึงเหมาะ มาตึงหวานจุ้ยไปเนาะ แต่ถ้าจะหื้อดีหื้อลำเหลือนั่นนะ มันต้องนี่ มันต้องตักตำบะเขือนะ ขึ้นมายองบนไข่ต้มเฮานี่ ปัด มาตึงเน็ตคือ